วันนี้เดี๋ยวเล่นกับน้องหมี
ไม่ได้เล่นเลยไม่ให้เน็ต
Killjoy 1 H, Laser 1 HP.
ไหวจัดไม่ไหวอะพี่
ไอหมีเวล700อะดูดิมันเล่นเยอะจัดเลยว่ะไอหมีมึงเล่นเยอะจังวะ
ผม700 เพราะอะไรรู้ป่ะพี่
700 เพราะอะไร
เพราะพี่คิดดูนะมี2 ปี
อ๋อเออว่ะ
อะที่พี่นั่งซ้อมกัน
เออว่ะ
แล้วพี่ไม่เคยซ้อมผมนั่งเล่นแรงกับผมไม่เคยนั่งเล่นซ้อมแล้วปีที่แล้วผมไม่ได้ซ้อมด้วย
เออคือพี่แบบว่าแข่งทุกปีไอหมีมันมีปีที่ไม่ได้แข่ง2
ใช่ ผม
ปีครับทุกคน
ใช่ผมไม่ได้แข่ง2 ปีอ่ะผมก็เดินเล่นแรงทั้งหมดทั้งวัน
โหดูเวล เออปีนี้ก็เอาให้เต็มที่มาดีอยู่ทีม
ใช่ครับ แล้ว Surf ดีไหม
ดี
<laughs>
เลน่าบัฟมาพอจะได้เห็นในแข่งไหมคิดว่ามีโอกาส
ผมว่ายากว่ะโอ้
แต่ว่าโอ๊ะ
มันมีตัวโกงกว่า
แต่มันมีตัวโกงกว่าใจกันเราจะพูดเลย
Go C, go C.
แล้วมันต้องโผล่มายิงกูได้ เนี่ย
Dead B.
ยิงกันตั้งเยอะ โอ้
One more, one more. Nice.
เยี่ยมันสแกนไหนวะ
ไม่ใช่ มีควันสแตปอะ ไปเป็นได้หลังบอมได้
สเต็ปชิปเข้าบอ ม
Go inside. Three, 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 three.
เฮ้ยโอ้โหโดดมาแล้วเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดนเลยทีม เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
วันฮิตครับเดียว โอ้ยยิงหัวด้วย
ไอ้เคโก้
Cypher C.
ทีมเราไม่มีคนโอ้โห
I saw waterfall, I saw waterfall.
Careful long.
Killjoy 1 H, Laser 1 HP.
โอ้ย
โอ้ยแม่งเอ้ยตา
คมอยู่นะ ตัวสองยิงคม
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเกโคเราแวนดีวะ
เฮ้ย เอ้าไม่เห็นค่าเลย
โอ้ยพี่ผมยังไม่ได้เล่นเลยอะมันสแปมไม่หยุดเลยอะ
Only one A, only one A.
One more aiming, one aiming, one more aiming.
One B main push.
โอ้ ยากไปหน่อย
สู้เอไม่ไหววะเราสู้เอไม่ได้อะพี่เราควรทำยังไงดี
เราควรรอก่อนแล้วถ้ามันสู้เราก็ไปซีเหมือนเดิม
Fighting, fighting, fighting.
เราก็วิ่งเนี่ย ครับ
Let's go, let's go.
โอ้ย
What?
แต่มีคนตก
ได้
รถ ไม่เป็นไรแฟนทอมฟรี
เฮ้ยคำซีคำซี
ซีน่าจะสองตัวแล้วอะพี่ตอนนี้
เจ็บเลย
เราอาจจะแย่แล้วอะช่วงนี้ มัน open door อันนี้น้องจริงแน่เลยว่ะไอเลสอะแม่งรุ่นใหญ่จัดอะวิ่งมาอย่างเงี้ย
เออใช่
อะไรจะวัดหรอ
สวยน้อง
See the cypher.
Let's go.
ไปเลยไป
น่าจะมีตัวเอป่ะน่าจะมาทันอะ ไม่มีหรอกรับแบบในแรง แกเบือน
โอ้โห
อุ้ยคมปะล่ะ
เกือบสวยน้อง
ยังไว ล็อกให้สเตย์วางเลย
ขออนุญาตเช็คทีให้เคลียร์ เคลียร์สีเคลียร์ drop ไม่เคลียร์แต่ว่า เฮ้ย
Open close.
อยู่ไหน
โอ้ heaven
ผมวางให้ผมวางให้
ทำไม heaven อีกตัว heaven สองเลย โอ้ยควันหมด
โอ้โห
NT วะน้อง
ยิงไม่โดน
โอ้ย กูไปวางเปิด heaven เองแหละ ลืมไปควันโคบมาหมดเร็ว ครบมือใหม่ No smoke
Seven, seven.
โอ้ย ยิงไม่ตาย
อุ้ย
ก่อหมด โอ้ย ยิงไม่โดนเลยอะไรวะเนี่ย
โอ้ขอบคุณเพื่อน
กูอยาก <laughs> โอ้ ทำใจครับทุกคน วันนี้พี่อาจจะมายิงวืดๆนี้บ่อยหน่อยนะ <laughs> ไปยิมมามันจะประมาณนี้แหละ
เฮ้ยสู้อีกแล้วเหรอ ภาพเลย
เฮ้ย เดี๋ยวมันสแปม
อุ้ยเฮียสี่ตัวป่ะน่ะสามเลย
Three, three, three. At least three.
โคบก็อยู่เนี่ยพี่ I think only one C เฮ้ย
We can hold here.
ไหวจัดไม่ไหวอะพี่ คนรุ่นอะ รุ่นใหญ่กับรุ่นเล็ก เนี่ยไม่ไหวจริงไม่ไหวกับผม
เออ
เนี่ยไหวปะล่ะ
เออ สวยน้อง
ถ้าผมเล่นเลน่าเอลิงมันปาดแน่ ขออนุญาตตามไปเทรดนะครับ กลับละ
อีตายละ สิทีตัวจ้า
โอ้ยไม่ไหว ไม่ไหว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 ผมไม่ไหวอ่ะตัวนี้ไอ้ที่มันปามาเม็ดเลยอ่ะ
โอ้ย
They fighting A, 3A, isolate fake.
I got out, I got out.
เหี้ยทำไม
They rotating now, they rotating now.
คนมีโล่ เขาไม่เดินเปิดให้เราอะพี่
Shift, shift, shift.
โอ้โหแถมคูณสองให้ใส่กูอีก
Two selling, two selling.
เจริญอะ
โอ้โหกูโดนแท็บ
Waterfall, waterfall.
โอ้ อุ้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ย
ซีทีลัส
เสกวินอีสปอร์ต go go run run
อุ้ย อันติไปหนึ่งหนึ่ง let's go
run run สวยชนะแล้วชนะแล้วคิวจอยได้ตำแหน่ง
วิฟ
เจ้า ไอ
<laughs> โอ้ยเดินไปโดนแถบตายอีกโคตรเต็งเลยวะ
โอ้โห
ใส่ก่อนดิ นี่ให้คมๆอ่ะ
เอลิงตัวหนึ่งเอลิงเอลิงเอลิง
เฮ้ย หายโกยลิงโกยลิงโกยลิง
ไปแล้วได้ไปเที่ยวแล้วเอ้ยพี่ไปฆ่ามันดิ
go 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 go
สวยจัด
กูนึกว่ากูเป็นไอโซ่กูยิงต่อด้วย เฮ้ยเสียงแหละ ว่าได้ยินเสียงเหมือนเสียงเอลิงเลย จริงๆปะ นั่นไงชัดเลย
ที
Stair, stair. Use hill. In stair, in stair.
วางเปิดเอลิงพี่เพื่อมีมอลลี่สองลูกด้วย
I have two more left.
เพื่อมีเทเลตอีก
เพื่อนเล่นไหนเพื่อนเล่นที ไม่มาแล้วนานเกิน
เฮ้ยเพื่อนเป็นเพื่อน เปิด molly timing ดี
Maybe inside.
มีลูกโอ้โหเว้ยไม่ได้เล่น โอ้
โหเพื่อนเล่นก่อนด้วย
โห เย่เย่เย่
Maybe. They smoke C, smoke C. C, C, C.
สวยจัดเลย smoke
Two, three inside, three inside. Cypher missing. Two more, two more.
เอาให้อยู่เอา ให้อยู่เอาให้อยู่
One more inside, fail.
มีเอาให้อยู่มีเอาให้ อยู่มีเอาให้อยู่มีเอาให้อยู่
Last time no info.
มีกดไปสามตัวละเม็ดหลังบอม
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกข้าง นอก
Zero, zero.
Die, die.
มีเอาไปสี่หัวครับ
สวยน้อง เฮียน้องหมี
Oh.
We have Guardian.
ที่มันไม่ยัดหลังบอม ที่มันไม่ยัดหลังบอม
เออ
One more, one more. Maybe two more.
เออ
Take my Guardian, bro.
อ้าวหมดแล้ว
Guardian, Guardian.
กวาดตัวไม่ทุก
สวยสวยมากพี่ชาย
อัดตัวไม่ทุกตัว
พี่มันไม่มีใครมาหลังบอมเลย
กาเดียนอะ
ฟันในบอมได้ไหมพี่
แม่งกูจะควันเอเมนให้มันเนี่ย ควันได้บอมด้วยก็ได้
Inside, inside, inside.
เออแม่งไวจังวะไอ้เหี้ย นี่ไงแรงแรง
นี่ไงโอ้ ย
แรงมากตายซะ
จริงๆแรง ไป
Cypher on me, Cypher on me.
Oh shit.
โอ้โหไม่ได้ยินเพื่อนพูด ห้องนี้แม่งโคตรเดือดเลยว่ะแม่งมีแต่นักแข่งมันเนี่ยจบเกมเนี่ย
It's you and me.
ตีไม่โดน
เออโดนเล่นงาน ไม่ได้เล่นเลยไม่ให้เม็ด โอ้ยคม
โอ้ยช่วยกูหน่อยเถอะสัตว์ อ๋อ ที เออ นาย
โอ้
ผมสองควันแบบไซเฟอร์เล่นในบอมเดียว
Attacking C.
เอวี ลูอีเลิกตาย ซะ
They smoke C. Settle inside, settle inside.
เซทวิน จริงโดนแล้ว จริงโดนพี่
More, more, more. Outside, outside. Right side, right side, right side.
โอ้ยืนเบสไอโซยืนเบส มันยืนเบสอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้ยีเหี้ย เล่นห้าฟิ
Enemy remaining. Spike down A.
Four, four, four.
โอ้โหจัดจี้
Four, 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 four.
จี้จัด เอาหมดดิพี่เอาหมดดิไฮไลท์
Three more.
โอ้โหถ้าได้ตัวนี้นะ
Two side, two side, two side.
นี่
เมื่อกี้ผมแบบเหมือนเป็นเลน่าสาย support อะผมทิ้งของให้ทุกอย่างอะ
แต่น้อง แต่ถ้าได้สักหนึ่งจะดีมากเลยลองอีกทีเวลากูไปด้วยบวก3เลยปะ
NT, NT.
ให้ใครไปไฟซีกัน
เอ้ยมัน off พี่
เออมาเลยมีฟาดซ้ายนะ
มันยังไง มันตาซ้ายเนี่ย
กูยิงตาให้มึงยิงคนไป
โอเค
กูยิงพาวเลอร์ให้ด้วย
Four, four, four.
Four, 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 four.
โอ้โห จัดจี้ จี้จัด เอาหมดดิพี่เอาหมดดิไฮไลท์
Three more.
โอ้โหถ้า ได้ตัวนี้นะ
Two side, two side, two side.
นี่
เมื่อกี้ผมแบบเหมือนเป็นเลน่าสาย support อะผมทิ้งของให้ทุกอย่างอะ
แต่น้อง แต่ถ้าได้สักหนึ่งจะดีมากเลยลองอีกทีเวลากูไปด้วยบวก3เลยปะ
NT, NT.
ให้ใครไปไฟซีกัน
เอ้ยมัน off พี่
เออมาเลยมีฟาดซ้ายนะ
มันยังไง มันตาซ้ายเนี่ย
กูยิงตาให้มึงยิงคนไป
โอเค
กูยิงพาวเลอร์ให้ด้วย
นี่ไง สวยอีกสองตัว
โอ้ยยิงรถให้กูสิ
มันออฟมันออฟมันยิงไม่ได้
ออกมาจากไหนโอ้ยยังไม่สไน
มันออฟ
กูแบบไว้ใจ
Cypher here.
มากอ่ะกูไม่
Three, I think.
มาพี่
หันด้วยซ้ำอ่ะ
อุ้ย
ว้าว
โอ้ย โอ้โห
What the fuck nice shot bro
ไลน์อัพโอ้โห
ก็นักแข่งเต็มห้อง
มันก็โหดอยู่แหละ อูด้งตัน
ชัดเลย เนี่ยนักแข่งเต็มห้องเลยที่ผมบอกอ่ะ เฮ้ยวันนี้มาสวยว่ะโค้ชแม่งเฮ้ยหรือว่าโค้ชมันคือทางออกของการเล่นแรงวะ สองเขียวว่ะแชทว่าไง ตัวอื่นเล่น MVP ยังแดงอยู่เลยนะ โค้ชเปิดมาสองเขียวว่ะอู้แต่โดนคิวจอยแย่ง MVP เราสุดท้ายแม่งยิง3ตัวเออให้มันเถอะมันปิดเกมให้เรา
เดี๋ยวถ้าไม่ปิดเดี๋ยวเราจะแย่
<laughs>
<laughs>
แล้วสุดท้ายมันเอา MVP ไปเลยอะดิ